อ้อย ตอนนี้อยู่ที่ป่าอ้อยนะครับ <coughs> ก็ นี่ก็จะเป็นถนนหนทางที่ <coughs> โอ้ อาจจะขรุขระนิดนึง งานลงทุนป่าโกงเนาะ อ่าบรรยากาศ ทางลัดเลาะ <coughs> อันนี้ก็ลัดเลาะได้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีเส้นทางให้เราลัดเลาะ จะมุ่งหน้า ไปเส้นหลักเพื่อเลี่ยงรถติด ถ้าท่านใดที่ จะเดินทางมาก็ แนะนำมาได้เลยครับ ทางสะดวก วิ่งสบาย แต่อาจจะมีขรุขระบ้างบางจุด ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆไป วิ่งช้าๆสักสามสิบสี่สิบ ไปเรื่อยๆ ถ้ากลัวหลงทางก็ถามชาวบ้านได้ครับ วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ แถบนี้จะเป็นแถบเกษตรกรรม นะครับ ทางเลี่ยงเรา ฝั่งขวามือก็จะเป็นกังหันลมนะครับ ใหญ่ๆ ที่รถบรรทุกขนกันนั่นแหละครับ เพียบเลยนะครับ เพียบเลย จะเป็นจุดเช็คอินนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ย ข้างหน้าก็จะเป็น วิวทิวทัศน์ เทือกเขา นะครับ อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็น เนินเขานะครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับ อากาศใช้ได้เลย <coughs> แล้วก็สวยงามมาก ชะลอนิดนึงช่วงโค้งครับ เพราะว่าเรา ไม่คุ้นทางเราก็ต้อง ชะลอช่วงโค้ง นะครับ ทางมันก็ <coughs> ถามว่าดีไหมมันก็พอใช้ได้ครับ มันเป็นทางในชนบท นะครับ แต่เราก็ลัดเลาะไป นะครับ จะประมาณนี้ครับบรรยากาศช่วงเย็นๆค่ำๆก็สวัสดีช่วงเย็นด้วยนะครับผม